ถึงดวงอย่างที่คุณชัญญาบอกปีฉลูครับเรื่องดวงเป็นเรื่องของความเชื่อแต่
ค่ะ
ค่ะ
บางครั้งฟังไว้บ้างก็ดี
อืม
คุณเอเกิดนักษัตรปีอะไร
อืม ลิงค่ะ
คุณชัญญานักษัตรปีอะไร
กระต่ายค่ะ
ผมนักกษัตริย์ปีมาเมียปีม้านั่นเอง
อืม
ค่ะ
ปีนี้ก็คือปีฉลูครับปีวัวนั่นเองวันนี้ครับนะฮะซินแสชื่อดังอย่างซินแสภาณุวัฒน์เขาจะว่าอย่างไรกันบ้างใครควรระวังใครดวงสุดเฮงและดวงของเมืองประเทศไทยของเราจะเป็นอย่างไรวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับปีนี้อย่างที่เราทราบกันปี 64 ครับ ซินแสภาณุวัฒน์นะครับท่านก็บอกมาว่าปีฉลูปีวัวเนี่ยชงตรงๆคือใครรู้ไหมฮะ
ใครอ่ะ
แพะ
อืม
ปีมะแม่
อืม อืม
แค่ปีเดียวเท่านั้นเองที่ชงกันตรงๆนี่แหละ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แต่มันมีบางปีนะครับบางนักษัตรที่ไม่เกื้อหนุนกันแต่ไม่ถึงขั้นชงก็มีมาโรงคืองูใหญ่จอคือปีหมาและมะเมียก็คือม้าโอ้ผมต้องระวังนะเนี่ยนะ
อืม
ซึ่งจะมีเคราะห์มากหรือน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับรอบอายุไม่ได้หมายความว่าหนักทุกคนนะผู้ชายเนี่ยอายุจะลงท้ายด้วยเลข3เลข6เลข9มักจะมีปัญหา
พี่จุนเลยแล้วนี่
ผม33
ใช่เหรอ
อืมใช่เหรอ
ลงด้วย3
หลอกลวง
อันนี้ต้องระวังไว้นะจะมีปัญหาผู้หญิงเหมือนกันผู้หญิงจะมีปัญหาช่วงอายุลงเลขท้าย2
ค่ะ
5และก็8คุณลงอะไรกันอ่ะ
อืม
อะ
อืม
ไม่มีปัญหาสักปีละกัน
ลงเลขอะไร ไม่มีปัญหาโอเคผ่านไป
อ่ะไม่บอก
ค่ะ
ไม่บอกโอเคจบ
ไม่บอก
ส่วนปีชงนะครับซินแสภาณุวัฒน์ให้คำแนะนำมาสิ่งแรกต้องทำใจนะครับต้องทำก็คือทำใจไว้ก่อนปีนี้
ค่ะ
อย่าไป วุ่นวายกับใครนะครับ นะอย่าไปแบกรับปัญหาหรือออกตัวช่วยเหลือใครนะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งลงทุนสุ่ม4สุ่ม5เสี่ยงในปีนี้เพราะเมื่อลงทุนไปแล้วจังหวะมันไม่ดีเนี่ยมันมีโอกาสเจ๊งมันมีโอกาสขาดทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยชะลอไว้ก่อนดูทางหนีทีไล่ดูลมฟ้าอากาศก่อนระมัดระวังนะครับคนดวงชงปีนี้ครับปี 64เนี่ยสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้3อย่างซินแสภาณุวัฒน์แนะนำมานะครับก็คือ1อันนี้แน่นอนนะ การทำบุญตักบาตรนะไม่ว่าจะเป็นตักบาตรถวายสังฆทานทอดกฐินทอดผ้าป่านั่งสมาธิปฏิบัติธรรมได้หมดเลยครับ 2. การทำทานเช่นเวลาเกิดไฟไหม้ครับน้ำท่วมคนมาขอทานเนี่ยคุณก็บริจาคตามกำลังทรัพย์ที่คุณมีแล้วก็ไม่ทำให้คุณเดือดร้อน 3 ก็คือการสะเดาะเคราะห์ครับนะก็สะเดาะเคราะห์ไป นะอย่างเช่นบริจาคโลงศพสำหรับคนที่ไม่มีไร้ญาติขาดมิตร ไถ่ชีวิตโคกระบือนะตามกำลังทรัพย์ที่เรามีไม่จำเป็นต้องซื้อวัวทั้งตัวนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ซินแสภาณุวัฒน์แนะนำมาก็คือบริจาคโลหิตนี่แหละจะช่วยผ่อนร้ายผ่อนหนักให้เป็นเบาเพราะเหมือนกับว่าเราได้เลือดตกยางออกแล้วแต่การบริจาคเลือดเนี่ยนะเอาเลือดออกก็จริงแต่มันสามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยขณะเดียวกันครับปีที่ถือว่าเป็นปีสมพงษ์ก็คือปีที่ฮะกับปีฉลูเนี่ย
ค่ะ
ฮะกันก็คือถูกกันมีปีชวด ชวดก็คือหนู
ค่ะ
มะเสงก็คือปีงูเล็ก
ค่ะ
และปีลากาก็คือปีไก่
อืม
ส่วนปีอื่นที่เหลือก็ถือว่ากลางๆครับนะ ส่วนคนที่ฮะกับปีฉลูนะครับซินแสภาณุวัฒน์ก็เตือนมาอย่าเพิ่งเหลืองอย่าเพิ่งได้ใจนะครับเพราะว่าแม้ว่าคุณจะดวงดีในปีนี้ปีฉลูปีวัวเนี่ยแต่ก็ต้องไม่ประมาทต้องมีสติและที่สำคัญคือต้องหมั่นทำบุญทำทาน
ค่ะ
ลองฟังซินแสดูครับ
เราจะเห็นว่าปี 2564 เนี่ยเป็นปีฉลูธาตุทอง ทำบุญทำทานแล้วก็สะเดาะเคราะห์ มันจะทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบา ไม่ทำแล้วก็ไม่เกิดอะไรเลยนะไม่ใช่นะเพียงแต่ผ่อนหนักเป็นเบาคนจีนเขาเรียกพัวจี้ต่อยอุ่งคือเสียเงินฟาดเคราะห์ อาจจะทำให้เราแล้วเราต้องระมัดระวังตัวเราเองด้วยบางอย่างที่เราต้องเสี่ยงเราก็อย่าไปเสี่ยงไปรับรองช่วยเหลือใครก็อย่าไปวุ่นวายเดี๋ยวอาจจะมีคดีความเราต้องไปรับผิดชอบแทนคือดวงดีแล้วก็อย่าเหลิงดวงตกก็อย่าตกใจ
อืม
ต้องมีสตินั่นเอง
ค่ะ
ทีนี้เสร็จครับนะวันนี้ซินแสภาณุวัฒน์ก็บอกว่าดวงประเทศของเราเป็นยังไงบ้างปี 64 นะฮะ ซินแสภาณุวัฒน์บอกแบบนี้ครับปีนี้นิ่งกว่าปีที่แล้วปี 63 เพราะ
ค่ะ
ตามธรรมชาติของวัวเนี่ยนะปีนี้ปีฉลูปีวัววัวเป็นสัตว์ที่นิ่งเป็นสัตว์ใหญ่และก็ไม่วุ่นวายครับไม่เหมือนกับปีหนูปีที่แล้วหนูเนี่ยก็ตามลักษณะของเขาเนี่ยจะไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปตรงนั้นไปตรงนี้
ค่ะค่ะ
ไปเร็ว
อันนี้น่าจะนิ่งขึ้นเนาะ
ค่ะ
อันนี้น่าจะนิ่งขึ้น
อืม
นะช่วงต้นปีนะครับนะอาจจะยังวุ่นวายส่งท้ายครับแต่ว่าซินแสภาณุวัฒน์บอกว่ารอหน่อยแป๊บเดียว
นี่ไง
4 กุมภาพันธ์เหตุการณ์บ้านเหตุการณ์เมืองนั้นจะดีขึ้นจะนิ่งขึ้น
คือ ถ้านับตามจีนเนี่ยต้องหลังตรุษจีนก่อนถึงจะเป็นปีวัวอย่างแท้จริง ก็ต้องหลัง12 กุมภา
แต่ซินแสบอกว่า
ค่ะ
4 กุมภาพันธ์จะเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะ
ก็ดีแล้วเนาะ
ค่ะ
เศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างครับซินแสภาณุวัฒน์บอกว่าอย่าเพิ่งคาดหวังนะครับว่าพอทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นเริ่มนิ่งขึ้นแล้วเศรษฐกิจมันจะฟื้นตัวโอ้ยการลงทุนอะไรต่างๆนานามันจะออกดอกออกผลงอกเงยเป็นกำไรอย่าเพิ่งชะล่าใจเพราะมันเพิ่งย่างเข้า ICU มาที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนใช้เงินในกระเป๋าเนี่ยจนแห้งหมดแล้วครับ
ค่ะ
การจะกลับมาได้เดินได้จริงๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ยซินแสภาณุวัฒน์บอกว่าประเทศจะดีขึ้นจริงๆต้องรอนู่นครับปี 2565 ถึง 2566
มันต้องใช้เวลาฟื้นตัวใช่ไหม
2 ปีอะ
เออโอ้ก็นานนะแต่อย่าท้อ
นะอันนี้ อย่าท้อ
อืม
อันนี้ตรงกับโหราศาสตร์ไทยเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ซินแสหลายๆคนนะนักโหราศาสตร์หลายๆคนบอกว่าปี 65 เนี่ยช่วงกลางปี
ดีขึ้น
มฤตยูซึ่งตอนนี้กำลังกุมลักดวงเมืองอยู่ซึ่งดวงเมืองอยู่ที่ราศีลัคนาราศีเมษเนี่ยเดี๋ยวจะย้ายไปสู่ราศีพฤษภ
อืม
ปี 65 ประเทศไทยของเราจะสู่เมืองศรีวิไลแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องสุขภาพโรคระบาดนะครับแม้ว่ามี วัคซีนรักษาโควิด -19 แต่อย่าประมาทคิดว่าปลอดภัยนะครับซินแสภาณุวัฒน์บอกว่าปีนี้มันยังมีโอกาสที่จะมีโรคภัยไข้เจ็บโรคใหม่อุบัติขึ้นอีกโอ้โห
ค่ะ
ค่ะโอ้โห
อะไรอีกฮะ
เออนั่นนะ
กลัวแล้วว่า
โอ
เออต้อนนี้ก็แย่พอแล้วเนาะ
โอ้โควิดอย่างเดียวก็โอ้โหอ่วมอรไทย
ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วเนาะ
ค่ะอ้าวก็หวังว่าจะไม่มีอะไรร้ายแรงอย่างนั้นนะทีนี้มาดูเรื่องของการเมืองบ้างดีกว่าเพราะหลายคนกังวลใจนี่ คือความวุ่นวายปีที่ผ่านมานี่นะคะ ภาพมันยังติดตาอยู่เลยอะแต่ซินแสเขาบอกว่าปี 64 ใครที่ทำไม่ดีเอาไว้จะได้รับกรรมที่ตัวเองทำเอาไว้ค่ะเนาะแล้วก็อยากจะเห็นว่าใครเนาะจะได้กรรมรับกรรมไปนะคะ
อืม
คือจากดวงแล้วเนี่ยในปี 64 สถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยจะค่อยๆงวดขึ้นนะจนอาจจะถึงขั้นกลับไปสู่เหตุการณ์เหมือนเมื่อในอดีต แต่ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยสาธุสาธุเลยนะคะ เพราะว่ายังมีพระสยามเทวาธิราชช่วยปกปักรักษาประเทศซินแสก็เลยมั่นใจว่าที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
ปัญหาต่างๆจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ส่วนจะผ่านไปได้แบบใดนั้นเดารูปแบบยากจริงๆ เดี๋ยวให้ซินแสภาณุวัฒน์พูดถึงเรื่องนี้ซะหน่อยค่ะ
เมืองไทยเราไม่ต้องห่วงใครทำอะไรไม่ดีแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด ฉะนั้นเรื่องการเมืองก็เหมือนกันนะอาจจะเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลง ใหญ่ ที่อาจารย์พยากรณ์มาตั้งแต่ปี 62 ว่านายกประยุทธ์ต้องอยู่อีก2 สมัย อาจารย์ก็ยังยืนยันคำเดิม จนวันนี้ก็ยังยืนยันคำเดิม แต่ว่าจะผ่านด้วยวิธีไหนอาจารย์ไม่รู้เพราะการเมืองมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมีเล่นเกมมีสารพัดอย่างแต่ท่านต้องดูแลประเทศชาติอีก2 สมัยเพื่อให้บ้านเมืองเข้าที่เข้าทางและท่านอาจจะ ปล่อยมือ
2 ปี2 สมัย
อืม
เอ้ยไม่ใช่2 ปี2 สมัยนะคะ อ่ะซินแสภาณุวัฒน์ยังกล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วย การดูโหราศาสตร์นั้นก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เพราะว่าชีวิตแต่ละคนเนี่ยแต่ละรอบอายุก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งสำคัญคือต้องตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทต้องมีสติในการใช้ชีวิต เพราะว่าทุกอย่างก็ไม่ได้มีสูตรสำเร็จค่ะนะคะ
อืม
ค่ะ
เห็นด้วยทุกประการค่ะก็ขอให้ทุกคนมีสติแล้วก็รอดพ้นความวุ่นวายไปได้ละกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือการที่เราจะเปิดดวงชะตาดูดวงอะไรแบบนี้มันเป็นเหมือน guideline ให้เราเหมือนกัน
นะ
นะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปตามนั้นซะทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
นะคะสองมือเรานี่แหละที่จะทำมันเนาะ
ครับ สติด้วย
สติด้วยนะคะ